ในข้อ 11 นะครับสองด้านนี้ยาวเท่ากัน แล้วมันก็ไม่ใช่ด้านยาวสุดด้วยนะเนี่ย ก็ลักษณะคล้ายๆข้อเมื่อกี้นะ ด้านยาวสุดเป็น 30 นั้นเช็คก่อนว่าสร้างสามเหลี่ยมได้หรือเปล่านะครับ ขั้นที่ 1 เช็คว่าสร้างสามเหลี่ยมได้ไหม สองด้านที่สั้นรวมกัน เราไปเทียบกับด้านยาวสุดนะครับ 40 มันมากกว่า 30 ถ้าสองด้านที่สั้นรวมกันแล้วมากกว่าด้านยาวสุดก็สร้างสามเหลี่ยมได้ ตอนนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่ๆแล้ว เพราะว่ามีสองด้านยาวเท่ากันนะ20 กับ 20 นะครับ ทีนี้ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมสามเหลี่ยมมุมฉากหรือว่าสามเหลี่ยมมุมป้านนะมาทำขั้นที่2โดยการยกกำลังสองเข้าไป800มันน้อยกว่า900รวมกันแล้วอย่างแพ้ครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับข้อนี้